เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดวิดีโอใหม่ๆของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจัดอันดับ Channel กับรายการจัดอันดับ story แน่นอนว่าวันนี้ผมก็มี story ที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมกับ story ที่มีชื่อว่า 37 วันเครื่องบินตกในป่าอเมซอนกับชายที่ชื่อว่าอันโตนีโอเซนาแน่นอนว่าถ้าผมพูดว่าป่าอเมซอนเชื่อว่าหลายๆคนก็จะเห็นภาพป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ในแง่ของเชิงระบบนิเวศนะครับผมและสัตว์ป่าที่มีมากมายหลากหลายชนิดเลยและนอกจากนี้ป่าอเมซอนถือว่าเป็นป่าที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้แน่นอนว่าในทุกๆปีก็จะมีรายงานเกี่ยวกับผู้คนที่เข้าไปในป่าอเมซอนแล้วเกิดการสูญหายไม่สามารถกลับมาได้รวมไปถึงเกิดอุบัติเหตุระหว่างที่เข้าไปในป่าซึ่งสำหรับใครที่ติดอยู่ในป่าอเมซอนต้องบอกว่านั่นคือฝันร้ายเพราะในป่านี้ก็มีสัตว์ที่ดุร้ายมากมายลองจินตนาการภาพว่าถ้าหากว่าคุณอยู่บนเครื่องบินแล้วเกิดเครื่องบินขัดข้องต้องตกลงไปกลางป่าอเมซอนคุณจะเอาตัวรอดยังไงสำหรับ story วันนี้ก็เกี่ยวกับชายที่มีชื่อว่าอันโตนีโอเซนาซึ่งเขานั้นเป็นนักบินชาวบราซิลแต่โชคร้ายที่เครื่องบินตกและต้องใช้ชีวิตในป่าอเมซอนถึง 37 วันซึ่งสิ่งที่น่าทึ่งของเรื่องนี้นั่นก็คือเขาสามารถเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์เครื่องบินตกได้แถมยังต้องเอาชีวิตรอดอีก 37 วันในป่าอเมซอนด้วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2564 ในวันนั้นอากาศค่อนข้างสดใส อันโตนีโอเซนาได้นำเครื่องบินเล็กทำการ take off จากอาเรนคอในรัฐปาราซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของลุ่มน้ำอเมซอนและในขณะที่เครื่องบินของเขาได้บินอยู่เหนือป่าอเมซอนที่ระดับความสูง 3,000 ฟุตอยู่ๆเครื่องยนต์ของเครื่องบินนั้นก็ได้เกิดขัดข้องขึ้นจนในที่สุดเครื่องยนต์ก็เกิดการดับกลางอากาศในตอนนั้นอันโตนิโอเขาเหลือเวลาเพียง 5 นาทีเพื่อนำเครื่องที่บรรทุกน้ำมันดีเซลถึงขนาด 160 แกลลอนนั้นลงสู่พื้นเขาได้เล่าว่าในตอนนั้นเขาพยายามที่จะสื่อสารผ่านวิทยุพกพาที่ใครก็ตามที่อยู่ในละแวกนั้นฟังอยู่จะได้รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนเขาระบุตำแหน่งของเขานั่นก็คือครึ่งทางไปยังเหมืองที่มีชื่อว่าแคลิฟอร์เนียในขณะที่เครื่องบินกำลังล่อนลงใกล้จะถึงพื้นเขาก็พยายามมองหาแนวต้นปาล์มอันโตนิโอเขารู้ว่าถ้าหากว่าเจอแนวต้นปาล์มแล้วหมายถึงจะเจอกับลำธารที่ทอดยาวตามแนวต้นปาล์มและก็นำไปสู่แหล่งน้ำใหญ่ได้และในที่สุดเครื่องบินของเขาก็ได้ตกลงมาขูดกับต้นไม้ประมาณ 2-3 ต้นแล้วก็ดิ่งลงกับพื้นเขาเล่าให้ฟังว่าในตอนนั้นเขารู้สึกชะงักและก็ตระหนักถึงบางสิ่งที่ทำให้เขาดีอกดีใจนั่นก็คือการที่เขารอดชีวิตมาได้จากการที่เครื่องบินตกและเขาก็รวบรวมสติและคว้ามีดพกไฟฉายไฟแช็ก 2-3 อันและมือถือที่แบตใกล้จะหมดเต็มที่แล้ว1เครื่องรวมถึงน้ำแล้วก็ขนมปังหลังจากเขารีบคว้าของเขาก็รีบตะเกียกตะกายออกมาจากเครื่องบินในระหว่างที่เขาคลานออกมานั้นเครื่องบินก็ได้ลุกเป็นไฟ ในตอนนี้เองต้องบอกว่าอันโตนิโอเขาได้กลายเป็นผู้ประสบภัยอย่างเต็มตัวแล้ว ซึ่งช่วงแรกในการเอาชีวิตรอดในป่าอเมซอนนั้น เขาตัดสินใจที่จะตั้งแคมป์ใกล้ๆกับซากของเครื่องบิน โดยเขาคิดว่าจุดจุดนี้จะเป็นจุดที่มองเห็นได้ง่ายที่สุด และนักบินค้นหาก็จะทำการบินอยู่รอบๆบริเวณนี้เป็นเวลา 2-3 วัน แต่ในทางกลับกันทีมค้นหาไม่สามารถที่จะหาพิกัดเครื่องบินตกของอันโตนิโอเซนาได้ พวกเขาพยายามบินหาอยู่เหนือภูเขาและบริเวณรอบๆ แต่ก็ไม่เจอร่องรอยแต่อย่างใด แต่อันโตนิโอเขากลับได้ยินเสียงของเครื่องบินที่บินอยู่เหนือศีรษะของเขา เขาพยายามโบกมือรวมถึงตะโกนทุกครั้งที่ได้ยินเสียงใบพัด แต่ก็ไร้วี่แววของการช่วยเหลือและเสียงที่ตอบกลับมา ด้วยเหตุนี้เองเขาก็เลยล้มเลิกความหวังที่จะได้รับความช่วยเหลือใกล้ๆซากเครื่องบินของเขา มาถึงในจุดนี้อันโตนิโอจะต้องตัดสินใจเดินออกจากจุดที่เขารู้สึกว่าปลอดภัยที่สุด แน่นอนว่าสิ่งที่รออันโตนิโออยู่ข้างหน้านั่นก็คือเหล่าบรรดาสัตว์ร้าย ไม่ว่าจะเป็นเสือจากัว งูอนาคอนดา หรือว่าจระเข้เคแมน และยังมีงูพิษและสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่รอที่จะสร้างความอันตรายให้เขาถึงแก่ชีวิตอยู่ หลังจากที่เขาครุ่นคิดอยู่พักใหญ่ เขาก็เริ่มก้าวเท้าออกเดินทาง เพราะว่าเขามั่นใจแล้วว่าความช่วยเหลือจากทางฟากฟ้าน่าจะมาไม่ถึงเขาแน่นอน เขาหยิบมือถือที่แบตจวนเจียนจะหมดขึ้นมา เพื่อที่จะเปิดดูแอปแผนที่ ในตอนนี้อันโตนิโอเขารู้แล้วว่าแม่น้ำที่ใกล้เขาที่สุดนั่นก็คือแม่น้ำปาลู ซึ่งระยะทางของเขากับแม่น้ำนั้นห่างกัน 60 ไมล์ อันโตนิโอเขาไม่รอช้าและก็ตัดสินใจได้ทันทีว่าเขาจะมุ่งหน้าไปที่แม่น้ำปาลู ซึ่งจากจุดนี้อันโตนิโอเขาได้เล่าเรื่องการเอาชีวิตรอดของเขาไว้ว่า ในทุกๆวันเขาจะออกเดินทางเฉพาะในตอนเช้าเท่านั้น ซึ่งเขาจะอาศัยตำแหน่งของพระอาทิตย์ที่ขึ้น ในการเดินทางไปตามทิศตะวันออกสู่แม่น้ำซึ่งในทุกๆวันเขาก็จะต้องเดินลุยกับหนองน้ำและเดินผ่านลอดใต้เถาวัลย์อยู่หลายชั่วโมง และในช่วงบ่ายเขาก็จะหยุดพักเพื่อที่จะตั้งแคมป์ โดยแคมป์ของเขานั้นส่วนใหญ่ก็จะใช้ต้นปาล์มแล้วก็กิ่งไม้ทำเป็นเพิงง่ายๆ เพื่อทำเป็นที่หลบฝน ซึ่งสำหรับเรื่องของสัตว์นักล่านะครับผมอันโตนิโอเขาก็รู้อยู่แล้วว่าปกติสัตว์นักล่าจะออกล่าใกล้แหล่งน้ำนั่นก็เพราะว่าใกล้แหล่งน้ำนั้นจะมีเหยื่ออยู่มากมาย ด้วยเหตุนี้เวลาเขาจะนอนเขาเลยตัดสินใจที่จะไปนอนบนเนินเขา แต่เนินเขานั้นก็มักถูกลุมล้อมด้วยฝูงลิงแมงมุมที่พยายามที่จะทำลายที่พักของเขาเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามลิงพวกนี้ก็เหมือนกับของขวัญที่พระเจ้าประทานมาให้เขา เซน่าสังเกตพฤติกรรมของลิงและเฝ้าดูพวกมัน เขาสังเกตเห็นลิงกลุ่มหนึ่งกำลังกินผลไม้สีชมพูขนาดเล็ก ซึ่งผลไม้ที่ลิงนั้นกำลังกินอยู่มีชื่อว่าบลู ถือเป็นผลไม้ที่อยู่ในกลุ่มของตระกูลเบอร์รี่ แน่นอนว่าเซน่าเขาคิดว่าถ้าหากว่าลิงพวกนี้กินได้นั่นก็คงปลอดภัยพอที่จะให้มนุษย์อย่างเรากินได้เหมือนกัน และจุดนี้เองผลไม้ชนิดนี้ก็เลยกลายมาเป็นผลไม้ยังชีพของเขา นอกจากนี้ในระหว่างทางที่เขากำลังเดินไปสู่แม่น้ำเขาได้เจอกับไข่3ฟองจากนกนามบู และแน่นอนว่าไข่3ฟองนี้จะช่วยทำให้เขามีแรงในการที่จะเดินต่อไป เขาพยายามทำแบบนี้ซ้ำๆวนไปทุกวันทุกวันจนเวลาผ่านมา4อาทิตย์หลังจากที่เครื่องบินของเขาตกในช่วงนั้นอันโตนิโอเขาไม่ได้ทานอะไรมาเป็นเวลานานถึง3วันอยู่ๆในขณะที่เขากำลังเดินอยู่นั้นเขาก็ได้ยินเสียงเลื่อยยนต์แต่อยู่ๆเสียงนั้นก็ได้หยุดไปบวกกับในช่วงนั้นเองพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกเขาเลยตัดสินใจว่าจะหยุดตั้งแคมป์เพราะว่าน่าจะไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่ถ้าหากว่าจะต้องไปหาต้นตอของเสียงในตอนกลางคืนและในคืนนั้นเองต้องบอกว่าอันโตนิโอเขาสวดมนต์แทบจะทั้งคืนเพื่อที่จะขอให้พระเจ้าช่วยทำให้พวกเขาใช้เลื่อยไฟฟ้าอีกครั้งและในเช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็ได้ยินเสียงเลื่อยแต่เสียงเลื่อยนั้นมาแค่ชั่วครู่เท่านั้นแต่นั่นก็ทำให้เขามั่นใจแล้วว่าเสียงนั้นดังมาจากทางทิศตะวันออกในที่สุดอันโตนิโอเขาก็พุ่งไปที่แม่น้ำและในบ่ายวันนั้นเองในขณะที่เขากำลังเดินไปเขาก็ได้พบกับผ้าใบกั้นน้ำซึ่งข้างๆนั้นก็คือคนที่กำลังกระเทาะเปลือกถั่วอยู่ใช่แล้วครับผมเซน่าเขาเจอกับแคมป์ของคนที่เก็บถั่วชาวบราซิลที่มีชื่อว่าซานตอส ทาวาเลส อายุ 67 ปี ซึ่งผมต้องบอกว่าเป็นโชคดีของอันโตนิโอเซน่ามากๆนะครับผมเพราะว่านางซานตอส ทาวาเลสนั้นได้เล่าว่าเธอไม่ได้มาเก็บถั่วในบริเวณนี้เป็นเวลานานถึง3ปีแล้ว นางซานตอสเล่าว่าหลังจากที่เธอเจอเซน่านั้นเธอได้รีบแบ่งปันอาหารและที่พักให้กับเขาและได้ใช้วิทยุติดต่อกับลูกสาวของเธอที่ชื่อว่ามีเลียที่อยู่ในเมืองให้ประสานงานไปหาแม่ของอันโตนิโอว่าในตอนนี้ลูกชายของเขาปลอดภัยดีและยังมีชีวิตอยู่จนในที่สุดทีมช่วยเหลือก็ได้มารับเขากลับไปยังเมืองและก็เป็นคลิปไวรัลไปทั่วโลกเลยเกี่ยวกับคลิปนักบินตกที่สามารถเอาชีวิตรอดได้ถึง37วันในป่าอเมซอนหลังจากที่เขากลับมาก็พบว่าตัวอันโตนิโอนั้นเขามีน้ำหนักลดลงถึง55ปอนด์และสิ่งที่โชคดีที่สุดสำหรับเขานั่นก็คือการที่เอาชีวิตรอดจากสัตว์นักล่าทั้งหลายที่อยู่ในป่าอเมซอนได้เขามีเพียงแค่รอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆตามร่างกายเท่านั้นและเขายังบอกอีกว่าเขามีความเชื่ออยู่เสมอว่าเขาจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ซึ่งแรงใจที่ทำให้เขาเอาชีวิตรอดได้นั้นก็คือการที่เขาอยากกลับไปเจอหน้าคนที่เขารักในครอบครัวอีกครั้งและทั้งหมดนี้ก็คือ37วันเครื่องบินตกในป่าอเมซอนกับชายที่ชื่อว่าอันโตนิโอเซนาสำหรับเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่โชคดีที่ในที่สุดก็จบด้วยความ happy ending และต้องยอมรับว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการเอาชีวิตรอดนั่นก็คือสตินั่นเอง3สิ่งที่อันโตนิโอใช้ในการที่จะออกจากป่านี้ได้นั่นก็คือ 1. สติ 2. การสังเกต 3. แรงใจซึ่ง3สิ่งนี้นะครับผมถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆถ้าหากว่าคุณเกิดเหตุการณ์ที่ต้องติดอยู่ในป่าหรือว่าต้องเอาชีวิตรอดยังไงก็อย่าลืม3สิ่งนี้นะครับผมและก่อนจากกันไปในวันนี้ถ้าหากว่าคุณดูคลิปวิดีโอนี้แล้วรู้สึกถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
O voo estava ocorrendo normalmente, quando subitamente o motor parou, simplesmente parou. Ali onde eu estava, eu tinha água, mas não tinha comida. Eu estava vulnerável, exposto a alguns predadores. E ser encontrado justamente por uma família de extrativistas, de pessoas que trabalham em conexão, que não agridem a floresta de forma nenhuma, que percebe-se que eles vivem em comunidade, é uma coisa muito, muito bonita. E isso para mim foi bem mágico, assim, sabe? Eu nunca tinha estado em uma área onde a mata é tão virgem, tão intocada, né? E o que eu descobri ali é que a Amazônia, ela não é uma floresta. Ela é 4, 5 florestas dentro de uma só.